ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ MoTo เปาะเปี๊ยะเอ้ย ใจปะใช่ปะใช่ปะ
ใช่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 
โอ้วันนี้เราจะมาเล่นไมน์คราฟเอาชีวิตรอดแบบเปิดโหมดซอมบี้เปิดโหมดดิ
เออ
เปิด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 
อ่ะเปิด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 
เอ้ยเปิดแบบปานกลางนะครับผมก็
โอเค โอเคขนาดนี้ไหม
เออได้ได้หมดถ้าสดชื่น
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่ไปไกลแล้วกันครับ
โอเคไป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 
เออถ้าเราไปจอดบ้านใกล้พูด
วันนี้เราอยู่กับ Dust Gaming กับ คุณ MoTo เปาะเปี๊ยะ
บ้าน แล้วก็มา
กับใครนี่คนนึงโอ้ แขกไม่ได้รับเชิญครับผม เอ้า MoTo ครับ บ้านอยู่ไหนครับ
ไม่รู้ครับโอ้ยตีทำไมเนี่ย
โตครับบ้านอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้ครับ
พูดจากน่าเชื่อถือมากเลย
อุ้ย ตีทำไม
โตปอเปี๊ยะครับผม
ตีทำไมเนี่ย
ปอเปี๊ยะ
ต้องพูดตลอดนะครับว่าอุ๊ย
โอ้ย
ปอเปี๊ยะ
เอาละครับผม
ก็เปาะเปี๊ยะ
ไปแล้วครับ ครับดาบเตรียมตัวนะ
โอเค เดี๋ยว ขุดหินต่อแบบ ขุดอยู่ไหนขุดอยู่ไหน ลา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 
คุณ MoTo ครับ
อะไร
มีเหล็กไหมครับ
ไปกิน
ไม่มี
บ้านเลย
กำลังขุดหาอยู่
แล้ว
ขอ
เนี่ย
ถึงไหมน
สักอันหนึ่งครับ
ขุดอยู่ไหนขุดอยู่ไหน
ะ
ขอสักสองอันครับ
บอกอะไรอ่ะ
ฮะ
ลาดปูนข้างหน้าแกไม่ให้เข้าคุ้ยเขามาน้ำหลาย
ขอสักสองอันนะฮะ ถ้าเกิดเจอ
ผมขอตัด
ขออะไรนะ
ขี่ใส่
คลิปก่อนนะ
ขอเหล็ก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 
หน้าบ้านนั่นน่ะ
ขุดหินอยู่ไหนขุดอยู่ไหน
ครับผม
คิมเจอ
เจอ
หิน
ทำรั้ว ทำกำแพง
ก็
เอากำแพงแบบ
เล่นมุกอะไรเนี่ยมุกตกนะครับ
เอา
<laughs> เดี๋ยวมันเจอจำได้ว่า
ไว้นั่นแหละ มันเอารถ
เจ
ขามไปเลยนั่นน่ะ
อถ่าน
อีกคนนึงเงียบทำไมครับผม
กลางคืนก็บ่มีบ่เดินดอกหน่อย
ว่างั้น ไม่ค่อยพูดเลย
นี่มันค่อย
อ้าวตรงนี้ไงอ้าวคิม
ไปพื้นบ้าน ก่อน
ผมยังไม่มีอาหารกินเลยฮะ
โอ้ยไม่ใช่
นี่จะ
ผมจะตายแล้วครับ
โอ้ย
ไว้หน้าบ้าน
เหมือนกัน
ใครมีอาหารบ้างเลยครับ
ตอนนั้นมันไก่โกด
ไม่มีแล้วครับผม
นะครับ
ผมยังไม่มีสัก แอะหนึ่ง
พวกอีดินพวกนั้นเขา
อะไรจักกะเอะ
นั่นหมดเลยได้พวกปะเทียนพวกหยัง
จักกะเอะจักกะเอะ
มีแต่ของนางเอกก็บ่ทันได้กัน
นะครับ ผมมาคนเราเลยครับ
ผู้ใหญ่มากันซะ
ผม skin กากกว่าเขาสุดเลยครับ
น้าก็บอกให้กัน
อันนี้
ไปกันดีนะ
ทำเองทำเอง
มีคนไปก๊อป skin นะฮะเอ้ยอย่าตีครับ
อุ้ย
นี่แห่งบ้านผู้ใหญ่อยู่
ผม
ตีทำไม
ไกลอยู่ว่าเดียวกัน ของเล่นเล็กน้อยเล่นคุณเอาไปเลยบัดนี้
ตีกันทำไมนี่
ไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
เล็กน้อย
เอ้า
ออกแล้ว
เอาไป
เอ้ยอย่าไปนะ
แป๊บนึง
อย่าออกนะ
โตมีอะไรกินไหม
ฮะ
เอาไป
ขออนุญาตสักแป๊บนะครับช่วยปิดโหมดซอมบี้ก่อนครับ
เอาของเล่นเล็กน้อยไม่มีบอลไว้
ได้เลย
ผมไม่ไหวแล้วฮะ
ภาษาเกฉลาดเกเลยคือบอลออก
ปิดละ
เขาได้
โอเค
ทั้งอันนั้นด้วย
ปิดละ ขุดมันต่อไหม
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้
ทำไปขอไป
ไม่ด้วยแต่ติดลิขสิทธิ์
ยกสลากันยกเลยเขาเอาไว้เลยได้เลย
<laughs>
แต่บอกตอนนี้
ด้วย ของพวกเองเนี่ยเขาเอาไปทิ้งหมดแล้ว
ไม่มี
ล้าโอ้ย
ไปครับกลับบ้านครับผม
เดียว ตลอด
แต่บอกกัน สาม อีกคนที่มันหัวใจ
เฮ้ยคิวยาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อีคนที่มันหัวใจ
ยังบริจาคก็บริจาคเลยไม่ต้องพูด
ใช่ไหม
ของอย่างไร
ฉันไม่ได้เรียนมวยไทย
ขอบคุณครับผม
โอเค โอ้ยเดี๋ยว
ทำไมไม่มีใครพูดเลย
ไม่มีอะไรพูดก็เงียบเงียบไปหน่อย
เงียบไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วอะ ห้ามเงียบเข้าใจป่ะ
ห้ามเงียบก็ได้
โอ้ถ้าเกิดจะพูดเงียบเถอะ
ว่าว่างแกมันไม่ไถตรงนั้นมันไถไม่ได้
เฮ้ยไม่ไหวแล้วมือชา
ดินมันออก
อ้าวทำไมอะ
ยามันออก
โดดแอร์
มันออก
ทำไม เย็นเลยดิ
ตอนนี้
ลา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 
อันนั้น
จะถ่านนะครับผม
ฟิว
เดี๋ยวบ้านที่ดินน่ะนะ
อะไร
ขอสัก16อันก็ยังดี
ตลาดอะไรให้ไปซื้อ
ได้แค่นี้เลย อันนี้
โตมีฐานอยู่64อัน
มีอยู่14อัน
มีอยู่17
มีอยู่15แล้ว อุ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยใครเป็นไร
คิว
คิวอ่ะอ้าวตาจ่อย
คิวครับติดกำแพง ลาก่อยคิว เข้ามาแล้วดิ เอาเมื่อกี้เจอเรือด้วย
อย่าเอาเรือคิวไป
ไม่หยิบเลยนะ
ก๊อป
คุณคิวครับปิดประตูครับ เปิดหมดซอมบี้ครับ
ก๊อป skin คนดังมา
เปิดหมดซอมบี้
อ่ะเปิด
หมดซัมบี้บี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  บีบีบี
ก๊อป skin คนดัง
ครับดาบ
บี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 
โอ้เงียบเถอะเงียบเถอะ
บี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  แต่บอกวันนี้ ทำไม
ดู
แต่บอกว่าได้ เชื่อหินไปเลย
คิวอ่ะ อุ้ย
โอ้ double shot
ใครตีไหม
เอาละครับ
กลุ่มใครวะเนี่ย
เอาละครับ มันอาจจะ
แต่บอกวันนี้
อย่าตีจะตาย
คุณคิวครับ ไม่มีสิทธิ์มาฆ่านะ คิวอย่าไปฆ่าตัวดิ
โอ้โหที่มีเลเวลด้วย อะไร
ตีเรา
เอาแอร์เถอะเย็น
โอเค ไอ้มวยไทยเปล่ามวยไทยเปล่า
ไม่เอา
มวยไทยเปล่า ไอ้ผิดจากกิตกากาปฏิกา
เอ้ย
โอเคไม่ตีละ
แกะไอ้ยังมันนี่
เอาของเรามา เอาของเรามา โอเค
คนเดียวที่
เอาไม้เรามา
แต่บอกเธอ
เอาไม้เรามา
ไม้ของคิว
เอา โอ้ อย่างนี้ไฟเปล่าไฟเปล่า
ไส้เป่าฮะไส้เปล่า
โอ้ย
แต่บอกว่า
เดี๋ยวแหลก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 
เดี๋ยวไปฟื้นชีวิตก่อน
มาซื้อด้วยได้เนี่ยเอามา
ไปอย่าฆ่ากันตายไอ้มันมีซอมบี้เออ
ไม่เป็นไร
ใครมีไม้บ้างครับกล่อง
ไม่มี
คิวไม่มีคิวไม่มี
มัน
โต
พกไม่ได้
คิว ก็คิวออกไปหมดแล้วเนี่ย
นะ
คิวนะขอไม้หน่อย
คิวไม่มี
เราไม่มีอ่ะ
เลือดคิวจะลดแล้วเนี่ย
เอ้ยคิวเอากล่องมาเก็บเร็วๆอู้
ฮะ
ครับกล่อง สองกล่องเร็วๆ
คิวไม่มีกองอะ คิวไม่มีไม้
โอ้โห
ของพี่นะพี่
เลือดคิวก็ลดเนี่ยอย่ามาตีคิวด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมีเรื่องตัดคลิป เฮ้ย
แต่บอก
ก็เมื่อกี้ผมไปนั่นนะครับไปตัดไม้มา
โอ้ยอะไร โอเคแล้วไง
อ่ะครับ ผมไม่มีไม้สักกระติดหนึ่งเลย
ก็มันมี ก็มีเรื่องไง
อืม อะไร
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฟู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 ไม่ตัว
โอ้ย
เหี้ยมึงเล่นคอมเหรอเนี่ย
ดู
นี่เนี่ย
กูขอโทษ ไปแล้ว
โตเปิดหมดซอมบี้ยัง
เปิดอย่างเนาะ
เปิดหมดสิครับ
โอ้ย
เล่นคอมดีกว่า
ให้เปิดปิดเปิดปิดทำไมเนี่ย รู้อย่างนี้คาบดาบแบบ
ไม่ได้ทำ
เอ้า
ทำได้ไง
โอเค
จะไปตบมันตายได้ไง
โอเคไปไปไป
โตเปิดหมดซอมบี้ยัง
โอ้ เปิดแล้วเปิดแล้ว
ผมจะไปฆ่าซอมบี้นะฮะ
แต่บอ
อุ้ยขอโทษ
โอ๊ย
กว่า
ขอโทษ มือลั่น
คิวยาของในกล่องนะ
ฮะ
มือติดลิขสิทธิ์
ของในกล่องพี่
มือมันติดลิขสิทธิ์ ทำไมไม่มีพวกซอมบี้
ไปซื้อของในตลาดนี่เอาไปซื้อไฟรับเข่าในตลาดเช้า
เดี๋ยวไปปักทอดแป๊บ
แต่บอกว่า
ของใครครับเนี่ยตกอยู่ข้างนอกเนี่ย
พูดถึงซอมบี้ซอมบี้มาเลยครับ
ของใครวะ
โอ้เดี๋ยวกดเสียงแป๊บ
ชาร์จแบต
ใช้เป็นอะไร อ้าวมีคนหลุดเหรอ
เออก็คุณคิวได้หลุดไปแล้วฮะ
โอเค
ตีคิวให้ตายเลย
ตายแล้วครับผมคุณ
หลุดไปแล้วแหละ รู้อย่างงี้ อ้าว
ก็คุณคิวก็บอก
เอ้ยอย่าเล่นคอม
ไอคอมใคร
คอมคิวไง อย่าเล่นคอม คอมของคิวนะ
ไปครับโต
ถ้าเล่น
<laughs> ฮะ
ไปต่อสู้กัน
ไปกัน
ไปต่อสู้ซอมบี้
เป็นแมปปะ
ระวังตายนะ
ไม่อะไม่อะโต
โอเค ครับทอสแป๊บ
ชาร์จแบต ชาร์จแบตชาร์จแบต เอาไปให้แม่ชาร์จแบต ชาร์จแบตชาร์จแบต
เงียบเงียบ โอเคไป
ชาร์จแบต
โอเคไปคิมคิมไปไปไป
ชาร์จแบ ต
อันนี้ไหมนี่ทางนี้ โอ้ย
แต่บอกวันนั้น
โอ้ย
รู้ไหม
ไม่มีเนื้อเลยอุ้ยตกใจ นึกว่า creeper
ไหน
เมื่อกี้
ไม่ใช่เป็นแบบนี้คงจะ
โอ้ย กลัวแบตหมดมากตอนนี้
ตัวแบตเหลือเท่าไหร่
41
49
โอเคตอนนี้อัดอยู่ อัดคอคอคี
คอคิว
คอคอคิว <laughs>
คอเขียวคอ
นะครับเราจะต่อสู้กับซอมบี้นะฮะ
อุ้ย
แต่บอกวันนี้ แต่บอกวัน
มันไม่มียังเลย
นี้
โอ้ยโอ้นึกว่าแมงมุมครับผม
เงียบสักหน่อย
เปีย
เดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บ
ฮะ
นี่อยู่ข้างหลังนะลูกในกระเป๋าน่ะ
เดี๋ยว ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปเลยนะครับตัดคลิปก่อน โอเคครับ
แต่บอกวันนี้
ก็ มาครับเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนนะ
โอ้ย
คุณ
ไม่รู้ลงมาทำไมเนี่ย
ขนาดไปลงไหนซื้อนี่ตอนค่ำ
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
นี่
ออกไม่ได้เลย
เอาตัวขึ้นไปขึ้นไป โตขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไป เอออยู่นั่นแหละเออ
โอเค
พยายามขึ้นไปแล้วนะ
มีธนูปะน่ะยิงเลย
เอาละครับผมก็ขอพักแค่นี้นะ
โอ้โห2 หลอดครึ่ง